สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เงินทุกบาทของท่านที่อุทิศ ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมบริจาคได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
โพสก่อนนะใส่
ยังไงนะ
ต้องโพสก่อน หนึ่งสองสามสี่นับแปดเราเริ่มเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ดเดี๋ยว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  ฉันว่าเธอสะบัดเอวไม่ถูกนะ
อ๋อเธอฉันก็ว่าฉันเป๊ะอยู่นะ ทำให้ดูหน่อย
อย่างเงี้ยแก ต้องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ อย่างอย่างนี้ใช่ไหม
แรง
โอ๊ยฉันสุดๆแล้วแก
ๆเอออย่างนั้นแหละ
ฉัน
โอ๊ย เต้นอะไรก็ไม่รู้เต้นเกาดีกว่า
ตามใจค่ะ
อย่าบอกนะจะเอาเพลงนี้เต้นอ่ะ
นี่มันเวอร์ชั่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเปล่าคะคุณขา
ตายเซ็กซี่สไตล์อีบ้า
โอ้ยจ้าจ้า ยังไงทีนี้
อย่างนี้หรอฉันทำไม่ถนัดหรอก
นี่หรอ
แม่แก
ยังไงอ่ะ
เต้นไม่ได้หรอ
โอ๊ยโอ๊ย
เต้นดีกว่าฉันน่ะ
สวัสดีครับครู ยังไม่แน่ใจเลยครับ เอ่อ ผมขอโทษครับ อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ
น้องจ้าน้องจ้า
ผมเหรอครับ
ใช่จ้ารู้จักฝาแฝดบิ๊กกับนิกไหมจ้า
อ๋อ บิ๊กกับนิกเพื่อนผมเองครับ
อุ้ยโชคดีจังช่วยตามมันสองคนมาให้เจ๊หน่อยสิ จ้าขอบใจนะจ้า
ฮัลโหลว่าไงวะ
เออ นิก นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย ผู้ปกครองมารอรับที่หน้าโรงเรียนเนี่ย
เฮี้ยแล้วมึงก็บอกไปเลยว่ากูกลับบ้านไปแล้ว
ฮัลโหล เออ ไอ้บิ๊ก นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย มีผู้ปกครองมารอรับมึงที่หน้าโรงเรียน มึงรีบมาหน้าโรงเรียนเร็วๆเลยนะ
เอาไงดีวะ งั้น มึงบอกไปเลยว่ากูตายไปแล้ว
ฮะ มึงจะบ้าเหรอ เอ้า
แค่เรื่องกลับบ้านทำไมให้ต้องวุ่นวายด้วยฮะ
ก็กลับเองได้นี่
กลับเองนะเหรอตีสองตีสามอะฮะ
พ่อสวัสดีครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะคุณสนุกไหม
ก็เหมือนเดิมอะ แต่วันนี้มีดนตรีสดด้วยนะ
ก็ดีสิคะ
ก็ งั้นๆอ่ะ
แต่ดนตรีทำให้คนมีความสุขนะครับ
แต่คนเล่นเนี่ยเป็นทุกข์
ก็ไม่นะครับ ผมก็มีความสุขนะครับเวลา
แต่ฉันไม่ชอบ เสียการเสียงาน ไร้สาระ
เสียงานเสียการตรงไหนครับพ่อ เล่นดนตรีมันไม่ดีตรงไหนครับพ่อไม่ใช่พ่ออคติไปเองหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ใช่เพราะดนตรีเหรอ ที่ท้ายพี่ชายกันเป็นแบบนี้ไง
ไม่ใช่ดนตรีครับพ่อแต่เป็นพ่อต่างหาก
ไอ้พี่
ผมพูดความจริง
พีท พีทลูก
ปล่อยมัน
พ่อ พ่อก็ไม่เห็นจะต้องทำถึงขนาดนี้เลย
แต่ดนตรีทำให้คนมีความสุขนะครับ
แต่ฉันไม่ชอบไร้สาระ ก็ไม่ใช่เพราะดนตรีเหรอ ที่ท้ายพี่ชายกันเป็นแบบนี้ไง แกคิดอะไรของแก ฉันส่งเสียแกเรียนหนังสือ ไม่ใช่เอามาเล่นกีตาร์บ้าบอเนี่ย วันๆเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับมัน
พ่อ มันเป็นความฝันของผมนะครับมันเป็นชีวิตของผม
ชีวิตของแก คือต้องเชื่อฟังฉัน
ชีวิตของผม มันเป็นของผมต่างหากพ่อ
ไอ้ลูกไม่รักดี หัดสำเนียกซะบ้างว่าแกโตมาเพราะใคร
ผมขอโทษนะครับพ่อ ผมคงอยู่ต่อให้พ่อล้ำเลิกบุญคุณต่อไปไม่อีกแล้ว
แก เออดี ไปไหนก็ไป เก่งนักใช่ไหม
พี่ พี่ครับ
ไปเลย อย่าส่งสารกลับมาแล้วกันไอ้ลูกเวร
พ่อ
พีทแกทำอะไร แกมันมาจากไหน แกรู้ไหมว่าดนตรีมันเลวร้ายขนาดไหน
คือผมแค่ร่วมกิจกรรมโรงเรียนครับพ่อ
กิจกรรมโรงเรียนมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่สนใจด้านวิชาการ หรือไม่ก็อย่างน้อยกีฬา มันก็ยังดีกว่าดนตรีพวกนี้ อย่าให้ฉันเห็นว่าแกจับมันอีกนะ อย่าให้ฉันเห็นแกจับมันอีกแล้วกัน